เอาล่ะจ้ะทุกคน อาจารย์อยากจะให้ทุกคนโชคดีนะจ๊ะ ค่ะครู ค่ะครู อ่ะ เรียกชื่อตามแต่ละคนนะลูก ประวิตร สวัสดีครับ ประพล ครับ นรวี ครับผม ธีรชัย ครับ ปวีณา ค่ะ สุพร ค่ะ ธีรสา ค่ะ ทัศนิน ค่ะ ปลื้มจิต ค่ะ และคนสุดท้าย รัชพร ค่ะ ขอให้ทุกเธอโชคดี ไป หาถ่ายรูปได้แล้วจ้า หนึ่ง สอง สาม ยิ้ม แชะ มาแล้วค่ะคุณแม่ แม่กำลังดูรายการนี้อยู่ลูก กำลังตลกเลย เอาคลิปฮาๆจากทั่วโลกมาลงนะลูก นั่นน่ะไหนคะไหนคะนั่นไงลูก นั่นไง เออเออ มงมงปลองมงปลงขโมยมงปลงปลงมงปลงขโมย อาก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 า แม่คะเมื่อกี้มันเป็นตัวอะไรคะเมื่อกี้ มันน่าจะเป็นตัวกิกกี้ใหญ่มั้งคะลูก อ๋อค่ะ แม่ขอหนูขอไป ซื้อกับข้าวที่ร้านยายชูนะ ได้เลยลูก แต่ยายชูไม่อยู่นะ หนูต้องทำเองนะลูก ค่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อืม อ้าว คนหายไปไหนหมดน่ะ อืม อร่อยอ่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปจ้า